เอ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 
ไอ้แบงค์มึงเข้ายัง
ห้าสามดีเก้าแปด
ห้าสามดีแปดเก้า
อ่ะเหรอ
กูเกลียดเสียงเสียงเคาะประตูที่ผ่านเลยเมื่อกี้อะแล้วกูนึกว่าเป็นมีคนเคาะประตูบ้านกูไอ้เหี้ย
มีคนอยู่ไหมจ้าลูกโลกบอสอยู่ไหมจ้าลูก
กูอะไรอ่ะเฮ้ยไม่เอา
อุ๊ย โอ้ยมันโดดไม่ขึ้นหรอมันดักพุง
เชี่ยเชี่ยไอ้เนี่ยสัตว์ไอ้นะไอ้สัตว์
โอ้ นี่
เยี่ยมาก
เจอแล้ว
Five minutes later.
แบงค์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 ทางนี้เหรอแบงค์แบงค์
แบงค์ทางนี้แบงค์
อ๋อเหรอ
นี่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 ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้ตาย
เกือบพาเพื่อนไปผิดทางละ
เอาเลย
เมื่อกี้กูได้ยินเสียง
แบงค์ไอ้โง่
โอ้เมฟ
<laughs> พี่พี่อยู่ไหนกันคะพี่พี่
คิดจะได้ไม่ออกสมองไม่ลื่นไหลวิ่งตามพี่ตนี่
ทุกคนนะทุกคนกูกู
<laughs> ไอ้ดิเด็ก
เอฟ ซี ผู้งาน
อุ้ยเอ๊งงเอ๊งงกำลังงงอยู่ว่าปลาดาวติดบั๊กเอ๊งง งงวะเนี่ย
มันไม่ได้เบาไม่ได้มันฉลาดนะเว้ยมันมันฉลาดนะเว้ยมันไม่ได้เบาจังเลย
อ๋อ ฉลาดอยู่เนาะปะหนีกันพี่
กูกูขออู้งานแล้วกันนะเฮียเล่นกันเลยเอาเลย
โอ้ย
นี่ทางเปิดแล้วทางเปิดแล้วโอ้โอ้
สบาย
ดำลงไปในน้ำเลยเป็นนักประดาน้ำกู้ภัยทางทางน้ำตูน
อะไรนี่ โอเค let's go
ตูนมันโกงดากให้มึงอะ
อ้าว <laughs> กูขอโทษ
โอน
ก็คิดว่ามันไม่เห็นอะยืนนิ่งแล้วค่ะ
โชว์โง่อีกแล้ว
ไอเด็กเหี้ยไอสัตว์เลย
ผีมาโจจ้อจัว
โดนแบงค์ตายแบงค์ตายแน่ๆที่มึงโง่
ไอ้เฮียนี่สาบแช่ง
กดกดกดหมดยังอ่ะพี่กดหมดยังพี่ซันนี่ไปไหนอ่ะพี่
อะไรเหี้ยเนี่ย
มา
ซันนี่หาย
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วบะบุยบะบุยบะบุยไปแล้วบะบุยบะบุย
พี่วิ่งเลยมันเข้าห้องน้ำไปแล้วมันเข้าห้องน้ำไปแล้ว วิ่ง
ตูนตูนตูนดิวิ่ง
ตัว อีสัตว์วิ่ง
<laughs>
กูว่าแล้วตูนมึงตอแหลไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เข้าประตูไอ้เหี้ย เซนอีสื่อนี่เข้า
อะไรกูเป็นข้าวกูเป็นคนข้าวปีศาจกูเดินกูเดินชนกำแพงแล้วมันก็เข้าวาร์ปให้กูเลย ไอเด็กเหี้ย
ประตูสีขาวปะ
มันมันไม่ขึ้นมันไม่มีสีอ่ะแต่มันแต่กูเดินชนประตู
ก็แปลว่ามึงไม่ได้เข้าเพราะว่าในคลิปมันเป็นสีขาวมึงตอแหลอีสันดาน
ไม่กูเดินชนกูเดินชนกำแพงแล้วมันอ้าวเจอแล้วนี่ไงใช่กู
ไปแล้ว มันกูไม่เห็นทางขวา
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยนี่ตาบอด
อันพี่บอสนำเลย
มันมืดเกินไปอ่ะไอ้เหี้ยกูกูไม่ใช่แบบอันนั้นนะเว้ย
ว้ายกูเจอกูเจอผีเอ้าเฮ้ยพี่บอสพี่บอสสองร่างพี่
อุ้ย แหละ มันก๊อปร่างโกมันก๊อป
ไอ้แบงค์ พี่ซันนี่เห็นปะพี่ซันนี่เห็นแบบทูนไหม พี่ซันนี่พี่ซันนี่ <laughs> พี่ซันนี่
กูเจอแล้ว
ฮะ
ทุกคนเห็นแล้วว่า
เจอเหรอ
เริ่มที่ระลึก
โอ้ มาแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
สู้ชีวิตจังแล้วเราต้องทำยังไงต่อ
อะไรอ่ะ เจอแล้วอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยพี่ซันนี่พี่ซันนี่อยู่อีกเหรอ
สวย yes yes K
เย้
you will keep thank you for playing of
เอ้ ย เหี้ย
Excellent
โอ
Thank for
้
on game วะ ขอบคุณมากมากเลย
อ่ะ อ่ะ
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ย